สวัสดีค่ะ Bookilicious by Dr. On ค่ะ เล่มนี้นะคะ The Little Prince เป็น Picture Book version คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะคุ้นเคยกับ The Little Prince ดีนะคะ ซึ่ง The Little Prince เป็นหนังสือที่ชื่อว่าเจ้าชายน้อยแต่จริงๆ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปรัชญาทีเดียวในความคิดของออนนะ แล้วก็ถ้าเอาให้ลูกอ่านเนี่ยถึงแม้จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาพก็ตามเนื้อหาค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง อย่างเล่มนี้เขาก็เอามาย่อยนะคะ จะเปิดให้ดูไม่พูดมาก ย่อยว่าเครื่องบินตกใช่ไหมคะนัก pilot ของเรา ไปเจอ Little Prince ได้อย่างไร แล้วจำกล่องแกะได้ไหมคะ กล่องที่มีแกะอยู่ข้างใน แล้วก็นี่ดาวของ The Little Prince นะคะ The Little Prince กับกุหลาบของเขาจะเห็นว่ารูปนี้ค่ะจะไม่เหมือนกับ Original Illustration ทีเดียวค่ะ เพราะเป็นคนคนละคนกันนะคะ แต่รูปก็น่ารักนะคะ คือมันเป็นการดีที่ทำให้เราสามารถ introduce The Little Prince ให้กับลูกๆเราได้เนาะ นี่ก็จะมี สามารถ capture เรื่องหลาย ๆ เรื่องใน The Little Prince ได้ดีทีเดียวนะคะ นอกจากที่จะมี The Little Prince เป็นเวอร์ชันนี้แล้ว ออนยังขอแอบพ่วงด้วยนะคะ จะมีประวัติของผู้แต่ง The Little Prince นะคะ นี่จะเป็นประวัติของ Antoine de Saint-Exupéry ค่ะ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วย ซึ่งอยู่ในคลิปแยกไปนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไปให้ด้วยนะคะ ใครสนใจเล่มนี้ค่ะ ภาพสวย The Little Prince version Picture Book